ใส่นี่แหละครับใส่งามๆอยู่ ติดสองครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระ พบพ้อกันยามมื้อเช้าครับ พาพี่น้องมายามหนูคือเก่าล่ะครับ เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ค่อนข้างที่จะ เย็นสบายดีครับ อากาศบ่เย็นเท่าใดครับมื้อนี้ แต่ว่ากลางคืนลมครับ เอาครับเฮาไปลุ้นกับดักเฮาเลยครับมื้อนี้ว่าเฮาสิหมานบ่หมาน ครับเป็นปลาทัวด้วยครับมื้อนี้นี่ครับปลาทัวที่เพิ่น เกี่ยวแล้วล่ะครับเพิ่นกำลังมัดอยู่แต่ฟังทั้งพุ่นเพิ่นมัดบ่ทันแล้ว เฮาก็ใส่มาฮอดแค่ต้นไม้ใหญ่นะครับมันพอดีกลับมันหมดเฮาก็สิยามวนไปนี่แหละครับ ยามไล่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 ไปนี่แล้วก็ไล่มานี่ แล้วก็สิมีทั้งหลังเฮาพูนฟังทั้งข้างคลองทั้งพูนอีก สี่หาหลังนี่แหละครับไปรุ่นหลังแรกน้ำกันเลยครับ และหลังแรกลั่นครับ หลังแรกก็ลั่นแล้ว ลั่นบ่ถึก โอ้ยหลังแรกเฮา ลั่นบ่ถึกครับหลังแรก หลังที่สองเลยครับ ฮะ ยังครับ เดี๋ยวดูเบื้องก่อน ฮะ เสียงห้อง ท่านตายครับ โอ้ย โอ้ยลูกหนูครับเดี๋ยวปล่อย ไปรีบเลยครับ <laughs> ตัวน้อยโพดครับ ลูกหนูเขาบ่เอา นอกจากตัวใดมันติดกับแล้วมันตายครับเขาก็จำเป็นต้องเอาไปเฮ็ดละครับ สองหลังผ่านไป หลังนี้เป็นไดนะ กินข้าวโพดเหลือแต่แกนมันบ่ถือกอยู่ <laughs> หลังนี้ลั่นละครับพอเห็นกลับแล้วรุ่นน้ำกันละบ้านะ ใช่ละ โอ้เวลากูหมดเลย แต้มแรกของเขาครับสำหรับเช้านี้ เป็นหนูพุกไส้งามๆครับไส้มินิ กระดูกกรอบ <laughs> หนึ่งแต้มมาแล้ว หลังนี้ก็กลับหายตัวเนี่ย หนูทองขาวครับ หลังนี้หนูทองขาว ตัวงามอยู่นะครับหนูทองขาวก็ได้ถือว่าตัวใหญ่อยู่ครับใส่เนี่ย สองแต้มแล้วครับ มาเอาก่อน ตรงลันอยู่ครับ ก็ที่เป็นนูหยังท่านละ เห็นโตอยู่ครับ หนูพุกน้อยอีกครับ ใส่ที่ผมปล่อยมันหันตัวเนี่ย แต่ตัวนี้ตายต้องเอากลับบ้านครับเอาไปเฮ็ด เมื่อคืนนี่ก็ได้ใส่บ่ใหญ่ปานใดครับใส่กำลังงามๆนี่แหละ หลังนี้ก็ติดได้ครับเมื่อคืนนี่เดี๋ยวผมเบิ่ง กลับหายอีกแล้ว นี่แหละครับถ้าเขามาซ้ำหมายเก่าเพิ่นมันก็สิมีแต่ หนูน้อยๆตัวนี้ใส่งามอยู่ครับ หมุด ใส่งามๆอีกคือเก่าแล้วครับมดกิน มดเจาะครับ เมื่อคืนนี่ก็ได้ไปก็มีแต่ใส่ประมาณนี้แหละครับบ่มีตัวใหญ่เลยเมื่อเนี่ย เนื่องจากเป็นหนูปลาทั่ว ก็ซ้ำหมายเก่า มาคำครับบ่มีหม่องใส่ ก็เลยเห็นแต่หม่องนี้ละเป็นตะใส่ คืนนี้ก็นำหนูท้องขาว ตอนเช้าก็นำหนูท้องขาวอีกครับ หนูท้องขาวใส่งามๆอยู่ครับใส่นี่ ตัวบ่ใหญ่ก็อาศัยหลายแต้มเอาเนาะครับเนาะ หนูท้องขาวอีกครับ <laughs> เฮ้ยหนูท้องขาวล้วนๆช่วงนี้ หลังนี้ก็ถือครับเมื่อคืนเนี่ย เข้ามาเป็นไง เข้ามาหมดแล้ว หมดแต่เมื่อคืนนี้แหละหนู รอบเช้าบ่ถือเลย แล้วพยายามทิวปลามันโค้งมานี่แหละ ใส่มินิ มินิ มินิ ข้าวโพดล้น เอาข้าวโพดกันครับ ข้าวโพดหายากเด้อช่วงนี้ แต้มอีกแล้วครับ ถืกดีอยู่ครับ แต่ว่ามันโตบ่ใหญ่ปานใด หนูมื้อนี้ ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกครับ ข้าวโพดหาย ใส่จั่งซี้ไข่ขึ้นมาแน่ครับเนี่ย ใส่งามอยู่ครับตัวนี้ กลางโตเลยครับ เบ้ย หนูน้อย ใส่มินิ หนูครัวครับ นี่อยู่แบบนี้ล่ะ หนูครัวเขามากินปลาทั่ว หมดหมด ถือว่าใส่งามอยู่ครับ บ่ลั่นครับ อยู่คือเก่า ครับเลาะริมนี่แหละไปบ่เนี่ย เจ้าของเพิ่นมาเกี่ยวถั่วแล้วครับมามัดถั่วแล้วครับ ของให้เพิ่น หมด ใส่งามอยู่ครับ หมด อ๋อ เบิ่งนี่ ติดสองครับเบิ่ง โอ้ยติดสองตัว เนี่ย สองตัวหลังเดียวติดสองตัวครับ หลังเดียวติดสองตัว หนูน้อยครับมันเข้ามากิน สองตัวพร้อมกันล่ะครับ การคอ สวยงามอยู่ครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ มื้อนี้อากาศบ่หนาวแฮง เย็นสบายดีครับมื้อนี้ บ่ค่อยหนาวแฮง หลังนี้อยู่คือเก่าครับบ่ลั่น ขอโทษ สร้างหอมเพราะหาบ่เห็นดอก เฝ้าอยู่ <laughs> สวยแล้วเศร้า ลั่นครับลั่น หลังนี่ นะครับ หนูท้องขาว <laughs> หนูท้องขาว ถืกดีอยู่ครับ แต่มันหังเป็นหนูน้อย นี่ก็หนูน้อยอีก กระดูกกรอบๆ นี่แหละครับ มดเจาะ ข้าวโพดนะครับ ตัวสำคัญ ใส่จนหมดทุกเม็ด ใส่ได้ฮอดแกนเด้อครับเนี่ย เหลือแต่แกนมันก็ฉีดน้ำยาใส่ ก็ดักก็ได้คือกันครับ บ่ลั่นครับ โอ้ มีแต้มครับ <laughs> ถืกหนูพอดีว่าหั่น ครับ ครับ ใส่นี่แหละครับ ใส่งามๆ อยู่ ถือว่างามอยู่ครับ ใส่จังซี่ นะครับ ของเพิ่นมากู้ทั่วแล้ว หลังนี้อยู่ในสูงๆ เมื่อคืนนี้ก็ถืกครับหลังเนี่ย รอบเช้าสิเป็นจังใด รอบเช้าบ่ถืก หลังสุดท้ายแล้วครับแล้วก็สิ เหลืออยู่มุมพุ่นอีก4-5หลังหรือเท่าไหร่นี่แหละครับจังไปรุ่นน้ำกันทั้งพุ่น นี่หลังสุดท้ายแล้ว ครับเห็นเลย เห็นแต่ไกลเลยครับ ครับ แต้มสุดท้ายแล้วครับ หลังสุดท้ายว่าไม่แต้มสุดท้าย พุ่นนะครับ ไปอยู่ฟังทั้งพุ่นครับฟังของเริ่มไปพุ่นนะครับไป อยู่นี่1 2 3 4 5 6อยู่นี่6หลังครับ มาลุ้นกันนี่ล่ะหลังที่รีวิวให้พี่น้องเขาเบิ่งที่ดักช่วงแรกๆครับ หลังแรกบ่ติดครับ หลังสอง ใส่งามมินิคือเก่าล่ะครับ <laughs> สามหลัง ขี้ไต้บ่ทำงานครับ เนื่องจากเป็นหนูน้อย นอกจากที่มีหนูใหญ่หลุดเข้ามาล่ะครับ หมดกินครับ ใส่งามอยู่ แต่หมดเจาะท้อง สี่หลังสองแต้มครับ ขี้ไต้ครับ ใส่งามอีกคือเก่าแล้วครับ มินิสวยๆ หลังสุดท้ายเป็นไงหลังสุดท้าย หกหลังสี่แต้มครับ ก็สิไปสรุปผลงานอยู่กับรถพุ่นละครับบัดนี้ไปครับพุ่นละสรุปผลงาน พูนครับ มาเบิ่งผลงานการยามหนูรอบเช้าของเขาครับมื้อนี้นี่เขายามมาเมื่อคืนนะครับเนี่ย1 2 3 4 5 13แต้มครับสำหรับเมื่อคืนเนี่ย เมื่อเช้านี่ไปเอามาอีกจากโต1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 22ตัวนะครับ จังซี่ก็นับเพื่อกันเนี่ยจังซี่ก็เป็นแต้มนับแต้มหนึ่งหมดแล้วครับเนี่ย มีอยู่3แต้มครับน้อยๆแบบนี้ครับ รอบเช้า 22 รอบกลางคืนเนี่ย13ก็ตก35ตัวพอดีครับ35แต้มครับสำหรับการดักหนูของเขามื้อนี้ ก็ ถือว่าหมานอยู่หรอกครับมื้อนี้ก็ได้ขนาดไปซ้ำแผลเก่าเพิ่นเนี่ยน่ะหมายเก่าเพิ่นน่ะเพิ่นก็ดักไปบ่กี่มื้อหรอกครับพอดีเฮามาครับเมื่อวานเนี่ยบ่มีหมายก็เลยไปดักหมายนี่แหละครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ามีความหมานอยู่หรอกครับจังใดก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับขอบคุณทุก sub ทุกเม่นทุกการรับชมครับผม พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ